ครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนนักวิเคราะห์ทุกท่านนะครับ วันนี้บริษัท Property Perfect ก็จะมาชี้แจง ผลการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่งของของปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ แรกนะฮะก็มาดูผลการดำเนินงานมาดูปัจจัยที่ คิดว่ามีผลกระทบต่อผลการดำเนินงานของบริษัทในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะฮะ อันแรกก็คงคือถ้าเกิดดูโดยรวมๆนะฮะผมว่าปัจจัยImpact กับบริษัทต่อเนื่องมานะครับ อันแรกก็ก็คงเป็นเรื่องของการขยายตัวของเศรษฐกิจนะฮะโดยรวมซึ่ง ยังอยู่ในระดับต่ำอยู่นะครับถึงแม้ในในไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่ามีการขยายตัวประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มันน่าจะเป็น one time นะฮะเพราะว่า หลักๆเนี่ยมาจากการ เร่งการส่งออกนะฮะตัวเลขการส่งออกซึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะมีผลมาจาก การที่ ประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะขู่ว่าจะขึ้นภาษี นะครับนำเข้านะฮะเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะมีผลเนี่ยก็มีการเร่งการนำเข้าเพื่อสต็อกของไว้นะครับ อันต่อมานะฮะก็คงเป็นเรื่องของกำลังซื้อนะฮะและก็การเข้าถึงสินเชื่อซึ่ง ถ้าดูที่ผ่านมาเนี่ยตัว หนี้ระดับหนี้ครัวเรือนยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับส่วนธนาคารเนี่ยก็มีความระมัดระวัง ในการปล่อยสินเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นสอง สอง สอง factor นี้เนี่ยมันก็ทำให้การ การ ผู้บริโภคเนี่ยอาจจะตัดสินใจ ชะลอการตัดสินใจในการซื้อได้นะครับ อันที่สามก็คงเป็นเรื่องของ gross margin นะครับที่ที่เราคิดว่า ผู้ประกอบการหลายๆเจ้าเนี่ยก็ก็คงเร่งนะฮะ เนื่องจากการขาย การโอนมัน slow นะฮะเพราะฉะนั้น หลักๆแล้วเขาก็พยายามที่จะเร่งเร่งเร่งขายตัว inventory ออกนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีผลกระทบต่อต่อ margin นะครับ อันที่สี่นะฮะก็เป็นเรื่องของต้นทุนการเงินที่สูงขึ้นจากการบริหารจัดการสภาพคล่องของบริษัทนะครับ ส่วนในภาคการท่องเที่ยวนะฮะรายได้ของบริษัทในเครือก็ ยังมีการเติบโตอยู่นะครับจากการท่องจากภาคการท่องเที่ยวนะฮะ โอเค รายได้รวมนะฮะในในในไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ ก็ ในส่วนของ property นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีมีมี impact นะจากปัจจัยที่ผมได้กล่าวมานะฮะ บ้านเดี่ยวก็ ลดลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year และ Q on Q นะครับ คอนโดนะฮะลดลงค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้อาจจะมีผล มาจากในเรื่องของแผ่นดินไหวที่เราประสบนะฮะ ก็อาจจะทำให้การซื้อ ในในใน sector ของคอนโดเนี่ย slow ลงนะฮะ รายได้ลดลง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ โรงแรมนะครับ ลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ลบ สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับอันนี้อันนี้ น่าจะลดลงมาจากการที่ เราขายโรงแรมออกไปหนึ่งโรงนะในช่วงปลายปีของปีที่แล้วนะเพราะฉะนั้น รายได้ในปีนี้ก็จะมาจาก โรงแรมที่เหลืออยู่นะครับก็ ประมาณสี่ สี่โรงแรมด้วยกันนะครับ ในส่วนของธุรกิจ เช่าและบริการนะฮะก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ในไตรมาสที่หนึ่งเรามีขายที่ดินออกไปประมาณสักสามสิบสองล้านนะครับก็ไม่เยอะ เรื่องของ gross margin นะฮะ overall เนี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บ้านเดี่ยวก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คอนโด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โรงแรมนะฮะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน rental service ก็อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพิ่มขึ้น นะอย่างที่กล่าวไปแล้วนะฮะ ส่วนหนึ่งน่าจะสะท้อนมาจากการแข่งขันนะฮะที่มีความรุนแรงขึ้นนะครับ เอส จี แอนด์ เอ นะครับ ในไตรมาสที่หนึ่ง นะครับ overall ก็อยู่ที่ระดับประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเทียบกับ เทียบ year on year ที่ระดับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ระดับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้จริงๆถ้าถ้าเราดูในส่วนของเป็น absolute term นะฮะ absolute term ใน ตัวเงินนะฮะจะเห็นว่าลดลงนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็มีมาตรการที่ควบคุมค่าใช้จ่าย มาตลอดนะครับแต่ ในเชิงเทียบสัดส่วนกับเซลล์เนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับ หลักๆก็คงมาจาก รายได้ที่ลดลงมากกว่านะครับ โอเค ขาดทุนในไตรมาสที่หนึ่งก็ อยู่ที่ระดับลบสองร้อยแปดสิบล้านนะครับ หนึ่งนะฮะในในไตรมาสที่หนึ่งนะเราก็ไม่มีการตั้งด้อยค่าหรือว่า นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเห็นได้ว่าดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยลดลงนะเพราะว่าเราขายโรงแรมออกไป เราก็นำ ส่วนหนึ่งเนี่ยไปลดหนี้นะทำให้ภาระดอกเบี้ยเนี่ยลดลงนะครับ โอเค ในส่วนของ financial position นะฮะในไตรมาสหนึ่ง ก็ทรงๆนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ โอเค อ่า backlog นะครับณสิ้น มีนานะฮะก็ จะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเป็นบ้านเดี่ยวประมาณหกร้อยหกสิบ อ่าคอนโด ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะอันนี้เราลงของ เจ วี ให้ดูด้วยซึ่งอยู่ที่ระดับประมาณสามร้อยห้าสิบล้านนะครับ โอเค อันนั้นก็เป็นผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะฮะ ตอนนี้เรามาดูดีกว่าฮะว่า moving on นะฮะ เราจะ เป็นยังไงนะฮะ โอเค ก็ดูในส่วนของ ธุรกิจหลักนะครับก็คงเป็นอสังหานะฮะซึ่งมีทั้ง ในส่วนของเราเองนะฮะแล้วก็ส่วนที่เรา joint venture นะครับ แล้วก็ตัวโรงแรมนะฮะ หลักๆในที่เป็น strategy นะก็คงยังยังเหมือนเดิมตลอดมานะก็คือพยายาม สร้างการเติบโตนะฮะแล้วก็พัฒนาสินค้าให้ตอบให้ตอบโจทย์นะครับ สร้างความสุขอย่างยั่งยืนนะฮะ ส่วนโรงแรมเนี่ยก็มองในเรื่องของการเพิ่มอัตราเข้าพักแล้วก็ราคาเฉลี่ยต่อห้องนะครับ ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับ เราก็ปีนี้นะฮะเรา plan ที่จะเปิดเจ็ดโครงการด้วยกันนะครับ รวมประมาณ เก้าพันหกร้อย ล้านนะฮะ นี้เราก็จะแบ่งเป็น segment นะฮะ Luxury ประมาณสัก สามพันห้าร้อย Middle to High ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ First Home หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็เป็น Commercial ประมาณ สองร้อยนะครับ ทำเลที่เราเลือกนะครับก็ยังเป็นทำเลที่เรามองว่ายังมีศักยภาพศักยภาพอยู่นะครับ มียังมี demand อยู่นะฮะ โอเคอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมี โครงการ Perfect Place ที่อยู่ทางทางตะวันตกนะราชพฤกษ์แล้วก็มี Perfect Place ที่รามอินทราแล้วก็ Perfect Place ที่ร่มเกล้านะครับ มีโมติวิลล่าบางใหญ่นะฮะก็ตามตารางที่ได้ชี้แจงไปนะครับ Market Avenue อันนี้ก็เป็นเชิง shop house นะครับ อันนี้อยู่ที่แจ้งวัฒนะโครงการบนถนนหอการค้านะครับ โอเค อันนี้ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าในใน ตรงโครงการที่แจ้งวัฒนะเนี่ยเป็นโครงการที่เรา ได้ปลุกปั้นสร้างเป็นเมืองขึ้นมาเมืองหนึ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้น การที่เราไปทำ shop house หรืออะไรทำนองนี้เนี่ยเราก็มองว่ามันมีศักยภาพนะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีชุมชนในละแวกนั้นนะไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ครัวเรือนทีเดียวนะครับ โอเคอ่าแล้วก็อันนี้เป็น Resort Residence นะฮะเดลมอนเต้นะครับ ก็ที่เขาใหญ่นะฮะ แล้วก็อ่าเป็นอีกอันหนึ่งก็เป็นโครงการ เจ วี นะครับ Lake Legend ที่บางนานะฮะ เราก็จะเปิดเฟสสอง นะครับ ในส่วนของกลยุทธ์นะครับในการที่เราดำเนินการนะฮะก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่า เราเน้นสินค้าพร้อมอยู่ในกลุ่มที่มี real demand นะฮะ โครงการที่เราเปิดนี่จะเป็นสินค้าระดับระดับกลางในในใน ก็จะมีคอนโดอยู่รวยนะฮะที่เรามองว่าคิด target ผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ ขณะที่กลุ่ม Luxury นะฮะเราก็มองไป ลูกค้าที่ เป็นกลุ่มโรงเรียนนานาชาตินะฮะซึ่งเห็นว่าโครงการหลายๆโครงการของเราเนี่ยอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามที่จะเจาะ กลุ่มลูกค้าในในในกลุ่มนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะฮะที่เรา มีแผนที่จะทำก็คือเป็นลักษณะของธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ สะสมประสบการณ์ในการก่อสร้างนะครับขณะเดียวกันเนี่ย เราก็มีโรงงาน prefab นะฮะแผ่น สำเร็จรูปอยู่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะ สามารถให้เราช่วย ดูแลในเรื่องของต้นทุน นะฮะควบคุมต้นทุน ในการก่อสร้างได้ดีขึ้นนะครับ เรามีตัว บ้านนะฮะที่เรามองว่า เราจะ tailor made ให้กับลูกค้านะครับว่าเขาชอบ บ้าน ลักษณะไหนสิ่งสิ่งที่เขาต้องการตกแต่งสไตล์บ้านเป็นยังไง นะครับเราก็จะพยายามที่จะทำให้ เซิร์ฟลูกค้าในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็พัฒนาดีไซน์ ลูกค้า ตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับ อันนี้เราก็จะมองนะครับว่า สิ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องการ ให้ คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของสมาชิกในโครงการนะครับไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบ การจัดสรรพื้นที่สำนักงานขนาดใหญ่นะฮะการพัฒนาบ้าน ที่ประหยัดพลังงานนะฮะวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะ แล้วก็มีฟังก์ชันที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิต ของลูกค้านะฮะทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะครับ มีระบบอัจฉริยะที่อำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ real estate นะครับที่ที่ เรา ตั้งเอาไว้นะฮะ ตัว pre-sale เนี่ย ก็ ถ้าดูนะในส่วนของบ้านเดี่ยวเนี่ยเราตั้งไว้ประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านนะครับในในปีนี้ ในไตรมาสที่หนึ่งเราก็ทำไปได้แล้วประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะคอนโด เราทำไปได้แล้วประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วน เจ บี เราก็ทำได้ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ในส่วนของ total revenue นะครับ ก็ปีนี้เนี่ย ตัว บ้านเดี่ยวนะฮะเป้าก็ก็ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะฮะเราก็ทำได้ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ คอนโดมิเนียม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งเป็นส่วนของ PF เนี่ยเราทำได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนในส่วนของบริษัทในเครือนะฮะ Grand Asset นะฮะตอนนี้ก็ ทำได้ไปแล้วประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยก็คงต้องไปเร่ง การขายนะฮะในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ โอเค Pre-sale ในส่วนของ เจ วี นะครับก็ เป้าเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ทำไปได้แล้วประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Revenue เป้า สองพันห้าร้อย ทำได้แล้วประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทุกคนต้องไป เร่งการขายในช่วงเวลาที่เหลือนะครับ โอเคอันนั้นก็เป็นภาพ รวมในส่วนใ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 นหมวดของ Real Estate นะครับ ในส่วนของโรงแรมนะฮะ ก็เป้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับอย่างผมได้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 เรียนไปแล้วว่าเราเราขายโรงแรมออกไปหนึ่งโรงนะฮะ เพราะฉะนั้นเป้าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะซึ่งเราทำไปได้แล้ว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้ก็คงได้รับอานิสงส์จาก ภาคการท่องเที่ยวนะครับ โอเค นอกเหนือจากนั้นแล้วนะฮะเราก็มีแผนที่จะ ขายที่ดินนะฮะแล้วก็เงินลงทุนนะฮะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นนโยบายที่บริษัทวางไว้มาโดยตลอดนะครับที่จะ ขายที่ดินเพื่อมาช่วยลดภาระหนี้สินที่บริษัทมีอยู่นะครับ โอเค ในปีนี้เนี่ยเรา วางแผนขายที่ดินไว้นะครับในส่วนของ Perfect เนี่ยประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับส่วน Grand Asset ก็ยังมีแผนที่จะขายโรงแรมอีกหนึ่งโรงนะฮะ Royal Orchid Sheraton นะครับ ตัวนี้ก็มองมองไว้ที่ระดับประมาณ หกพัน ล้านนะฮะเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย ก็จะ มูลค่ารวม ในส่วนของแผนการขายที่ดินและเงินลงทุนได้ก็อยู่ประมาณสักหมื่นล้านนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเป็นไปตามแผนนี่ก็จะช่วยลดในส่วนของ หนี้สินได้ พอสมควรนะฮะมันก็จะสะท้อนมาที่ ภาระดอกเบี้ยนะฮะที่จะลดลงนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ให้มาดู โดยรวมภาพรวมนะฮะ Consolidated Revenue Target versus Actual ตอนนี้ผมก็มาสรุปให้ให้ดูนะครับ โดยรวมๆก็ก็ ก็น่าจะ คงต้องทำงานหนักเพิ่มนะฮะเพื่อที่จะ เร่งการการขายการโอนนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ในในหมวดต่างๆนะฮะ ก็ยังมีความหวังนะฮะว่าว่าภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่า รัฐเนี่ยได้ออกนโยบายมา support ใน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  ภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องการลดค่าค่าโอนค่าจดทะเบียนอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่ง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันยังไม่พอนะฮะยังไม่เห็น ถึงแม้จะออกมาตรการเหล่านั้นมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะจะกระเตื้องขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราคงต้องต้องต้องรอดูว่ารัฐจะมีนโยบายหรือมีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือเพิ่มเติม หรือไม่นะครับ โอเค คิดว่า ภาพรวมๆทั้งหมดก็น่าจะเป็นไปตามที่ชี้แจงนะฮะ ตอนนี้เรามาดู คำถามสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค คำถามอันแรกนะครับ แนวโน้มของการดำเนินงานในช่วงไตรมาสที่สองนะฮะ ไตรมาสที่สองเนี่ยผมคิดว่าก็ก็ก็น่าจะก็ ก็น่าจะดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะ จากไตรมาสที่หนึ่งนะฮะผมคิดว่า ธุรกิจโดยรวมเนี่ยยังได้รับผลกระทบในปัจจัยที่ผมกล่าวมาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไตรมาสที่สองก็จะมี วันหยุดเยอะนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ไตรมาสสองเนี่ยจะเป็นไตรมาสโลของของของ ของทั้งปีนะฮะ มีคำถามเกี่ยวกับภาพรวม รายได้ปีหกแปดนะครับผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะฮะ ว่ามันมาจากส่วนไหนบ้างนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยบวกในการขับเคลื่อนนะครับก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะฮะว่า ตัว strategy ตัว strategy ที่ที่เราวางเอาไว้นะฮะก็ก็จะเป็นหลักๆอย่างที่ผมบอกนะฮะ โฟกัสไป อ่าเนี่ยฮะ สี่ห้าอย่างด้วยกันนะครับในเรื่องของ ธุรกิจ รับสร้างบ้านนะฮะเน้นไปที่กลุ่ม Real Demand นะครับ แล้วก็เจาะกลุ่มลูกค้านะครับตามที่เราวางเป้าเอาไว้นะครับ ส่วนใหญ่คำถามก็ก็จะเป็นตัวที่ที่ผมได้ชี้แจงไปแล้วนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์เกี่ยวกับเรื่องการขับเคลื่อน การดำเนินงานของบริษัทนะครับ ในช่วงเวลาที่เหลือของปีบริษัทแผนการลงทุนอะไรบ้าง แผนการลงทุนก็ถ้านอกเหนือจากธุรกิจหลักแล้วก็ไม่มีนะครับ อ่า backlog ที่ผมชี้แจงไปแล้วนะฮะก็น่าจะรับรู้ได้ใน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  second half ทั้งหมดนะครับ โอเคถ้าดูอ่า คำถามส่วนส่วนใหญ่ก็ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าน่าจะเป็นอ่า สิ่งที่เราได้ชี้แจงไปนะฮะ มีคำถามเกี่ยวเรื่อง debenture นะครับก็เราก็คง ก็คงเหมือนเดิมนะครับ debenture เนี่ยเราก็คง ออกออกใหม่หรือว่า พยายามที่จะ source ไปที่สถาบันการเงินนะครับ เอ นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการเปิดเจ็ดโครงการนะครับ ผม ก็ น่าจะส่วนใหญ่นะฮะเรา target เปิดโครงการในประมาณไตรมาสสามนะฮะก็คือปลายปลายไตรมาสสอง แล้วก็เข้าไปในไตรมาสสามคงทยอยทยอยเปิดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดู ไล่ดู คำถามอีก สักครั้งหนึ่งนะฮะซึ่ง ซึ่งอย่างที่เรียนนะฮะจริงๆน่าจะน่าจะ cover ในตัว presentation ที่ที่เราได้ที่ผมชี้แจงไปนะครับ มีคำถามว่าครึ่งปีหลังจะดีกว่าครึ่งปีแรกไหมเพราะอะไร ครึ่งปีหลังคือคือส่วนใหญ่เนี่ยฮะถ้าถ้าดูการการทำงานของของ ของบริษัทเนี่ยหรือว่า เราก็มองว่าครึ่งปีหลังน่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกนะครับเพราะว่า ครึ่งปีแรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเข้าเข้ามาในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมัน ก็ยัง slow slow อยู่นะฮะ ไตรมาสสองอาจจะเจอวันหยุดเยอะหรือหน้าฝนอย่างที่ผมเรียนนะฮะ ไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็ก็น่าจะเริ่มเริ่มดีขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมผมผมว่าเราก็ต้องมองในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจด้วยนะครับ อ่าเพราะว่า อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า ไตรมาสที่สามครึ่งปีหลังก็ อ่าโดนผลกระทบจากปัจจัยที่ผมกล่าวไป นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราก็คงต้องมาดูว่า ภาครัฐเนี่ยจะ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 มีอะไรเข้ามา เพิ่มเติมนะฮะในการที่จะ ปลด ตัว จี ดี พี นะหรือการ ขยายตัวของภาพเศรษฐกิจโดยรวมไหมนะครับเพราะว่า อันนี้มันเป็นหลักๆจริงๆฮะเมื่อเมื่อ เมื่อภาพภาพภาพใหญ่เนี่ยมันยังมองไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้น การ ตัดสินใจการซื้อบ้าน การซื้อ ตัว asset ต่างๆนะครับมันก็มีผลนะฮะอาจจะมีการชะลอการซื้อออกไปนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็พูดพูดพูดยากนะครับแต่ว่าเราก็หวังว่าในปีนี้เนี่ยในใน second half เนี่ยน่าจะดีกว่า first half นะครับ ล่าสุดทำได้เท่าไหร่แล้วผมก็ ให้ดูในตารางไปแล้วนะฮะตอนนี้ ตอนนี้เรามีตัวเลขถึงถึงถึงไตรมาสหนึ่งนะครับ โอเค มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ นั้น ถ้าไม่มีนะฮะผมก็ อย่างที่เรียนไปนะฮะเราก็พยายามที่จะ เพิ่มหรือว่าสร้างรายได้ให้เติบโตนะครับ ใน สภาวะ ที่เรามองว่ายังยังมีแรงกดดันในเรื่องของการดำเนินงานของบริษัทอยู่นะครับแต่เราก็จะจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ พยายามทำให้มีการเติบโต ขึ้นนะครับ โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมก็ขอยุติการชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ความสนใจในบริษัท Property Perfect นะครับแล้วก็มาเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ